วันนี้เราอยู่กับ mammoth Eat and Play วันนี้เราจะมารีวิวเค้กไข่ สไตล์ไต้หวันนะครับ อันนี้กล่องก็จะเป็นสภาพหน้าตาอย่างนี้นะ แล้วสาขาก็บอกนะครับว่ามีเทอร์มินอลอันนี้ที่ผมซื้อนะครับสองก็เซ็นทรัลลาดพร้าวสามก็เซ็นทรัลชลบุรี สี่ก็แถวบ่อวินนะครับ วิธีเก็บรักษาก็คือเก็บไว้ในตู้เย็นปกตินะครับ ประมาณ1วันแล้วก็กินแบบร้อนคุณก็เอามาเวฟไมโครเวฟหรือถ้าแบบเย็นก็แช่แล้วมากินได้เลยนะครับ อันนี้วิธีเก็บเขาบอกว่ากินแล้วให้เก็บโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันรสเราก็จะเป็นรส น้ำผึ้งแคนเบอรี่นะครับเดี๋ยวมาลองกินกัน ขอโทษทีนะคะผมกินไปแล้วนิดนึงลองกินเฉยๆครับก็จะมีนี่หั่นกินนะ ลองกินนิดนึง อร่อย มันนิ่มมากนะครับได้กลิ่นน้ำผึ้งกับแฮมเบอรี่นะครับ อร่อยมากนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับก็เป็น เค้กไข่นิ่มๆมันนิ่มมากนิ่มมาก อันนี้ก็จะเป็นแคนเบอรี่นะ อันนี้ก็จะเป็นรสพวกน้ำผึ้งตรงนี้นะครับอร่อยมากครับ มี ลูกเกดอะไรนิดนึงด้วยนะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับของผม ซื้อไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ก็จะประมาณนี้ใหญ่กว่านิดนึงก็จะได้เต็มที่เขาขายเลยนะครับ ถ้าใคร อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe และเพื่อจะได้รู้ว่าคลิปหน้าเรามีอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับผมครับบ๊ายบาย